แล้วจังว่าสาธุสาธุ คุณของพระพุทธรัตนัง คุณของพระธรรมพระรัตนัง คุณของพระสังฆรัตนัง ผู้ขาระลึกถึงคุณของบิดามารดา คุณของครูบาอาจารย์ ในมื้อนี้วันนี้ลูกหลานสิได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ทางไกลสิเดินทางออกไปทางประเทศสปปลาว ไปสรรหาคลิปวิดีโอดีๆมาฝากพี่ตอนน้อง ขอให้การงานในมื้อนี้ขอให้ราบรื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก จงนำปกปักรักษาลูกหลาน แนวใดเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษโปรดอภัย ลูกหลานขอขมาถึงเจ้าที่เจ้าฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ที่ปกปักรักษาณบริเวณแห่งนี้ แล้วก็ปกปักรักษาณประเทศสปปลาว แนวใดเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษโปรดอภัย แต่สิ่งใดที่เฮ็ดแม่นแล้ว สิ่งใดที่เฮ็ดถูกแล้วก็ขอให้นำเบิ่งนำแยงเด้อสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับ สบายดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมบ่าวเอทีมงานบ้านนา วันนี้ครับผมกะสิเดินทางไปที่ประเทศสปปลาวอีกเทื่อหนึ่งตอนนี้ครับผมได้อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งอยู่หน้าด่านปากซัน มื้อนี้ครับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถือว่าเป็นคลิปปัจจุบันครับ หลังจากที่พี่น้องเขาได้ติดตามเส้นทางการเดินทางของบ่าวเอนะครับ ไปหลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับ ทุกหม่องทุกแขงนะครับ ผมกะเดินทางเพื่อที่จะสรรหาคลิปวิดีโอหรือว่า รายการมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำกันนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ครับผมสิเปลี่ยนมุมมองครับ ผมขอย้อนเท้าความไปประมาณ สาม ปีก่อน น้องสาวครับน้องติน่าสาวลาว ซึ่งเป็นนางเอกรุ่นบุกเบิกมาตั้งแต่เริ่มต้นกับผมเลยนะครับน้องสาวมีความสนใจในด้านถ่ายคลิปหรือว่า YouTube ก็เคยได้ส่งคลิปวิดีโอดีๆนะครับมาให้ผมเป็นผู้ตัดต่อลงช่องของทีมงานบ้านนานะครับแล้วหลังจากนั้นครับผมก็เคยไปเจอน้องอยู่ที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับอยู่เมืองปากซัน หลังจากนั้นก็โควิด สิบเก้า เข้ามานะครับเราเห็นในเฮาบ่ได้เจอกันนะครับผมเคยเห็นคลิปวิดีโอของน้องตั้งแต่ผ่านทาง อ่ามือถือเนาะบ้านเกิดเมืองนอนของน้องแล้วก็วิถีชีวิตของน้องแต่มื้อนี้ครับ ผมเองครับสิเดินทางไปสัมผัสเบิ่งบรรยากาศนะครับบ้านพักเบือกเมืองบริคันแขวงบริคำไซ จะไปสัมผัสเบิ่งบรรยากาศนะครับจะไปเดินทางไปด้วยตัวเองกะ ระลึกถึงคุณของคุณงามความดีครับ ก่อนที่เฮาสิออกไปไสมาไสเฮาก็ต้องไหว้อ้อย่อครูเนาะอ่าระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นที่พึ่งอันอุดม ซึ่งเป็นที่พึ่งอันสูงสุดของพวกเฮาชาวพุทธนะครับเนาะทุกครั้งที่ออกไปทำงานผมเฮ็ดแบบนี้ตลอดนะครับมื้อนี้ครับผมกำลังสิเดินทางครับไปที่อ่าด่านปากซันนะครับขี่เรือจากไทยไปนะครับผมกะสินัดเจอกับน้องครับอยู่ที่ อ่าเมืองปากซันแขวงบริคำไซแล้วก็สิได้นั่งรถจากบ้านของน้องครับบอนปากซันไปหาบ้านน้อง ก็ประมาณสามชั่วโมงครับ ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ ผมตื่นเต้นหลายครับ อยากไปเปลี่ยนมุมมองให้กับเจ้าของไปศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตให้กับเจ้าของ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังกันนะครับคำบอกคำจาหรือว่าสิ่งใดที่ผมเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษโปรดอภัยพี่น้องทางบ้านนำแน่นะครับเนาะมื้อนี้เป็นเป็นการตื่นเต้นหลายก็เลยเอาเบื้องหลังในการจะออกทำงานทุกครั้งให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำพร้อมเนาะขอบคุณหลายๆครับที่พี่น้องติดตามให้กำลังใจของผม ตอนนี้ก็หกแสน subscribe แล้วนะครับก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยอะบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิเดินทางไปเลยเดี๋ยวสิไปขึ้นเรือ มาพี่น้องครับหลังจากที่บ่าวเอกครับลงรถมาครับเราก็ต้องซื้อตั๋วเรือก่อนหกสิบบาทครับเดินทางไปนี่ บรรยากาศในการ ขึ้นเรือครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งเส้นทางนี้ครับผมก็เคยไปเคยมาให้พี่ให้น้องครับ ได้เห็นได้ฮู้แล้วนะครับมื้อนี้ครับ ซุเที่ยผมข้ามนี้แล้วผมสิลงปากกระดิ่งครับแต่มื้อนี้ครับผมจะ ข้ามนี้แล้วผมสิไปเมืองบริคัน แขวงบริคำไซครับบ้านผักเบือกนะครับเนาะ เราก็ไปนั่งท่าให้ เรือออกนะครับต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าคนบ่หลายปานใด อา น้ำโขงตอนนี้ก็รู้สึกว่า ใสครับเพราะว่าฝนฝนก็บ่ได้ตกแล้วสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าครับเพิ่นสร้างอยู่ฝั่งนั้นนะครับน้ำไหลลงไปนี่ครับไปจังหวัดนครพนมมุกดาหารนะครับลงไปทางนี้นะครับเนาะขึ้นไปทางพุ่นครับเป็นอ่าจังหวัดหนองคายครับ หนองคายจังหวัดเลยขึ้นไปทางพุ่นครับ ตรงข้ามครับเมืองปากซันนี่เป็นภาคกลางของประเทศลาวเด้อพี่น้อง นะครับบอกให้พี่ให้น้องเราได้รู้ได้ทราบนำกันพร้อม ตอนนี้ครับเรือกะกำลังที่จะออกไปนะครับ จากด่านบึงกาฬนะครับมุ่งหน้าสู่ ด่านของปากซันนะครับแขวงบริคำไซ ไปแล้วครับพี่น้องครับกำลัง เรือกำลังออกนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศเครื่องเรือครับบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับเพิ่นมาซื้อเครื่องซื้อของเนาะ ค่าเรือหกสิบบาทครับ โอ้ลมเย็นดีมากลางแม่น้ำโขง พู้นครับเราสิมุ่งหน้าไปด่านปากซันหลังคาแดงๆพี่น้องเห็นบ่ นี่อันนี้คือด่านปากซันเลย ครับ ฝั่งนั้นครับทางหน้านั้นเขาเจ้ากำลังเฮ็ดสะพานครับปีหน้าเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเลย ส่วนทางหน้าครับที่พี่น้องได้เห็นครับจะเป็น อ่าเรือใหญ่หรือว่าบักนะครับไว้ถ้าขนส่งสินค้าบ่ว่าสิเป็นอ่ารถหกล้อนะครับรถยนต์นะครับเพิ่นก็สิ ใช้ตัวนี้นะครับในการขนส่ง โอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง รถหกล้อขนสินค้าบ่ว่าสิเป็นยางเป็นมันนะครับสินค้าต่างๆเพิ่นก็สิใช้คันนี้ครับในการขนส่ง ส่วนด้านนั้นครับพี่น้องจากฝั่งลาวครับเพิ่นเดินทางไปไทยนะครับเพิ่นที่นั่นไป เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันคักๆเลยครับมื้อนี้เอาอรรถรสทุกอรรถรสให้ได้เห็นได้รู้นำกันเลยครับ ฮอดแล้วครับด่านปากซัน นี่สปป.ลาวครับพี่น้องหลังจากที่ผมออกจากด่านปากซันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้นางเอก คนสวยครับมาครับสบายดี
สบายดี
ป๊าดน้องสาวลาตีน่า
สบายดี
เป็นจังไดพี่น้องเฮาบ่ได้เห็นหน้าโดนจังไดทักทายสบายดีพี่น้องแหน่
เป็นจั่งใด สบายดีทุกคน ห่างหายไปดนเนาะ
เลย
เพราะว่าช่วงนี้ก็
ยากเวียกเนาะ
เออยาก จึงพาให้เองไปสัมอันไอไอเอไปสัมผัสเนาะว่าอันทางบ้านเป็นจั่งใดเนาะ
ครับโอ้ยังสวยคือเก่าผอมลงปะเนี่ย
จอย
จ่อยลงลดหุ่นเนาะ อืมตอนไปเจอกันอยู่เวียงทรงอันนั้นนะตุ้ยๆอะ
ตุยตุยหน้านี่เบ่งเลยเนาะ
พอดีแล้วซ้ำนี่พอดีแล้ว
อืม
โอเคเส้นทางจากเนี่ยด้านหน้าด้านเนี่ยไปไปบ้านน้องตินาประมาณจากหลัก
ประมาณ เจ็ดสิบปลาย
เจ็ดสิบแปดหลักใช้เวลาในการเดินทางประมาณจากนาทีจากชั่วโมง
คันอยู่พี่ไปก็ประมาณสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
อืมค่อยค่อยเมือหั้นนะ
ป๊า
เพราะว่าทางมันเปื้อนเมือบ่ได้หั้นนะเมือมันเอิ่ม
ด แม่บ่ได้อ่ะ อันนี้ครับพี่น้องเส้นทางข้างหน้าคันเข้าตรงไปสิไปเชียงขวางเนาะบ้านน้องตินาตรงไปพี่วะ
ค่อยเมือ แม่น แต่ว่ามีแต่แม่
คันไปทางนี้เวียงจันทน์นี่ร้อยสี่สิบหกไปคำม่วนนี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดนี่แยกออกตามไปเลยแต่ว่าน้องบ้านน้องตินาประมาณ เจ็ดสิบโลแต่ว่าระยะเวลาในการใส่ประมาณสามชั่วโมง
อืมสามชั่วโมง
โอเค ไปเราเดินทางไปเดี๋ยวไอสีทายเส้นทางจากเล็กจากน้อยแล้วเราจังไปโผล่บ้านน้องตินาเนาะ
ไป โอเค โอเค
โอเคไปครั้งแรกเลยตื่นเต้นอ่ะออกรวมนี่ ได้เจอกับน้องสาวแล้วอ่ะโอเค
ไปเจอกันพักเดือน
พี่น้องหลายคนเพิ่นอยากเห็นแห้งเนาะ มิฉะนั้นแล้วสิพาอ้ายไปเรียนรู้เบิ่งวิถีชีวิตไปทุกซอกทุกมุมเลยเด้เฮา
แม่นไปทุกซอกทุกมุม แล้วก็ใช่เราฮู้เด้เนาะว่าสัญญาณช้าส่ำใดหั้นนะ
<laughs> ตะกี้ตีน่า
บอกไอ้เอตลอดว่าสัญญาณช้าอยากให้แฮง
เออสัญญา ดันนี่หนาวคือฮ้อนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็ธรรมดาพอดีอยู่
ธรรมดาแล้ว
อืมตอนตอนสวยก็ร้อนแน่
แต่ แต่ว่ายามมันหนาวนี่ลมแห้งเล่นบ่
ลมแฮง
บอกแม่เราบอกว่าอ้ายสิไป
บอกแล้ว
โอเคอีแม่อยากพออยู่ที่เนาะ
อยากพออยู่
โอเคโอเคปะพี่น้องครับเดินทางต่อไปเดี๋ยวผมสิรวบรัดขั้นตอนเอาบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งนำทางเขาไปโผล่บ้านน้องตินาเลย
โอเค
ตอนนี้ครับพี่น้องครับ ได้เดินทางมาฮอดบ้านน้องสาวมาไกลบันได้เพิ่นยังจื้อได้ขี่รถขี่รถไกลนี่จื้อเลยเป็นบ่
แม่นละ
เบิ่งเบิ่งตลอดเล่นบ่ครับโอ้ดีใจพี่น้องมาฮอดพี่เพิ่นก็ยังยังมี เอฟ ซี นำกันตอนนี้มาฮอดบ้านน้องตินาแล้วบ้านอายุนี่เลยเป็นบ่ผักเบือกเลยเป็นบ่
เป็นทหารอยู่นี่
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อเบิ่งแยงน้องนำแน่
เป็นบ้านบ้าน บ้านเกิดเราอยู่ท่าพระบาทพุ่น
เบิ่งแยงแน่เด้อ <laughs> โอเคครับฮักแพงฮักแพงอ้ายเพิ่นเป็นทหารอยู่นี่เนาะโอเคจังแวะมาเล่นนำเด้อครับเด้อ
เจ้า แพงฮักแพง โอเคโอเค
ครับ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 
ไปก่อน กินผู้น้อยเนาะ
<laughs>
เรื่องหุ้นนี้คืนที่ไหน
กะพอดีพอ เอฟ ซี เนาะตีน่าเนาะโอ้มาไกล
อืมโอ้ปากจืดแฮง
<laughs> มาไกลบันไดกันยังมี เอฟ ซี ตอนนี้ครับผมก็ได้มาฮอดบ้านฮอดซองของน้องสาวนะครับเดี๋ยวสิให้ตีน่าพาเลาะเบิงจักหน่อยเนาะเลาะเบิงบรรยากาศในคลิปแรกเลยไปเฮาเบิงอันนี้เป็น
อันนี้เป็นบ้าน
รูปทรงบ้านเฮือนของเพิ่น
แม่น
ตีน่าส่วนมากนี่อยู่นี่เป็นชนเผ่าหยัง
ชนเผ่ากะมุแล้วก็
กึมุ
ม้ง
ตีน่านี่ กึมุ
กะมุ
หลายคนอาจสิบ่ฮู้พี่น้องครับ
อืม
มองว่าเป็นลาวธรรมดาลาวลุ่มแต่ความเป็นจริงแล้วน้องสาวนี่เป็นกึมุเนาะ
พ่อเราลุ่ม
พอลาวลุ่มแม่กึมุ
แม่น
สบายเรอะมาอยู่ในแฮมโรยจุมก้น
สมัยเลอะยังมาแต่แฮมเลยยุมกล
อันปากกะมุได้เบิดทุกคำแม่นบ่
ได้เบิดทุกคำ
ได้เบิดทุกคำเอาลองสมมุติว่าเชิญชวนพี่น้องเออมีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวน้องติน่าแหน่ แต่ไอ้มื้อนี้ไอ้เอมาฮอดแล้วมาฮอดบ้านน้องติน่าแล้วมาจากไทยเอาว่าเป็นภาษากูเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า
เว้าใหม่ดู
สมมุติว่า สบายดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านมีโอกาสมาเที่ยวบ้านน้องติน่าเด้อไอเอเพิ่นมาแต่ไทยเพิ่นมาฮอดแล้วเด้นี่อ่าเป็นภาษากะมุ
สิเว้าแบบนี้ข้อยบ่รู้เว้าซ้ำบัดนี้ <laughs>
เออไล่ไปเลยไล่ไปเลยเชิญชวน อยากฟังสำเนียงกะมุของติน่าไง
สมัยเลอยังว่าแต่แฮมคันอะคันอะเวลาอะโอกาสก็ไกละดาวเมอกุ้งอุเบือนเอิม
เออ <laughs> เดี๋ยวฟังสำเนียงของติน่าเพิ่มมาบ่ฮะ แตงเบอะบ่แตงเพอะ
แต่งสังมา
แตงสั่งมาเอ้าอยู่อยู่เหนือเพิ่นเพิ่นอั่นกะมุอยู่อุดมไซเพิ่นว่าแตงเพอะ
แต่ง
แตงเพอะนี่เฮ็ด
มันบ่คือกันมันต่างกันคนละสำคนละสำเนียงแม่นอยู่เป็นกะมุแต่ว่าบ่คือกัน
เออ บ่ อันนี้เป็น นี่ครับบ้านเฮือนเนาะเดี๋ยวสิพาจักหน่อยสิพาเบิ่งบ้านน้องติน่าไปเฮาย่างเลาะชมเบิ่งบรรยากาศรอบๆจักหน่อยน่ะ
โอเค
ไป
มากับเจ้าแหนม สิไปไสเบิ่งไส
เบิ่งหนที่หนทางนี่แหละ
หนที่หนทาง
เออ
บ้านก็สุดแต่ส่ำนี้แหละ
บ้านบ้านสุดซ้ำนี่ปะ
บ้าน อืม
โรงเรียนที่ติน่าไปเรียนอยู่ไส
อยู่เทิงพู้น
อยู่ทางพุ่นเนาะ
อืม
โอ้เรียนอยู่พุ่น คักคักคัก
ใกล้ๆโรงเรียนย่างไปก็ได้
ไปบ่ ไปเบิ่งปะเฮาย่างเราไปเบิ่ง
<laughs>
ย่างไปโรงเรียนติน่าก็สิลัดลัดนี่เนาะอันนี้เฮือนน้องติน่าเนาะอยู่นี่เนาะ
รีวิวภูก่อน
เออรีวิวพูเอารีวิวแหน่รีวิวแหน่
ภูที่สูงที่สุดในบ้าน <laughs> บ้านผักเบือก
<laughs> ท่านทักเบือก
อืม
ใส่ทางไปหน้าตอนไปเลี้ยงควายไปทางไหน
ไปทางพูน ทางพูนข้ามภูตัวนี้ไปก็ได้
อู้ล้มเนาะ
มื้ออื่น สิพาไป
มื้ออื่นบ่สิพาไปเห็นบ่
แม่น สิพาสิพาอ้ายเอไปเบิ่งอัน บ่อนที่ตินาขึ้นภูเลี้ยงควายเนาะ
ต้องบอกเลยครับว่าเส้นทางการเดินทางประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลแต่ระยะเวลาในการอ่าเดินทางมาเนี่ยเฮาเฮามานี่สามชั่วโมง
อืม
รับแล้วรับอีกผมเลยย่นรวบรัดขั้นตอนเป็นช่วงเป็นจังหวะโอ้โรงเรียนก็ใหญ่เด้ตินะ
ใหญ่ อยากถามอยากถามความรู้สึกอ้ายเอเป็นจั่งใด
บ่น้อย ความรู้สึกไอเอบ่
บ่ได้ ตินาบ่ได้โม้ไกลหั้นนะว่าสิจักกิโลหั้นนะ
ความรู้สึกของไอเอตอนนี้ครับก็รู้สึกว่า แม่นความน้องตินาว่ามันเมื่อยนะครับในการเดินทางเนาะสมมุติว่าออกไปปากซันเนี่ย
อืม
นั่งรถนี่แม่นแม่นรถสองแถวนี่ห้าชั่วโมงแท้เนาะ ประมาณสี่ห้าชั่วโมงแท้ นะครับช่วงหน้าฝนผมบอกเลยว่ามาบ่ได้แน่นอน มาไม่ได้แน่นอนถนนเส้นนี้คือปิดตายเลยเนาะ
อืม
สิไปปากซันนี่คือบ่ได้
ก็บ่แม่นว่าปิดตายมันก็ไปได้อยู่แต่ว่าอั่นมันต้องเป็นรถรถที่มันสูงๆหั้นนะมีโฟร์วีล
รถ รถสี่ล้อนั่นบ่
เออ
โฟร์วินเนาะ
แม่นๆ
แต่อันรถจักรนี่ก็สิไปยากแท้แน่นอนเลยล่ะ
ไปยาก
ผมบอกเลยว่าผมไปอุดมไซ อ่าก็ยังว่ายากแล้ว บ้านน้องตีน่านี่โคตรยากเลยล่ะเอาบอกความซื่อซะ อ่ะไปโรงเรียนต่อเฮา
โอ้บ่ได้ทาลิปสติก
เป็นยังไงดีดีใจว่าไอเอมาฮอดบ้านเนี่ย
ดีใจ
ผมก็ดีใจครับหลังจาก
อยากให้ได้มาสัมผัสบรรยากาศเย็นเนาะ
เย็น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 
เย็นดี สิหนาวก็บ่หนาวแรงนะพอดีอยู่ส่ำนี้
พอดีอยู่คือสิลึงแล้วติ
ลืม
อันช่วงหน้าหนาวอีหลีนี่หนาวคักบ่
หนาว
หนาวแฮงเลยเนาะ
คันเด้ฟ้าเริ่มลมแล้วคันว่าฟ้าลมก็บ่ปานใดมันหนาวมันก็ธรรมดา
อันนี้ทรงเรือนโอ้เขาเจ้าเฮ็ดเรือนใหม่เบิดตัวนี้
แม่น
อันนี้เรือนดั้งเดิม
แม่น
นั่นเขาเจ้าเริ่มเปลี่ยนแล้วคืออยู่ไกลหลายในในชุมชนแห่งนี้ติน่าชุมชนแห่งที่เฮาอยู่เนี่ยหมู่บ้านที่เฮาเข้ามาจากปากซันมาเนี่ยมีจากหมู่บ้านอยู่ในใกล้เคียงกันกับหม้องนี้
อืม จักหมู่บ้านเกาะเจ็ด
เจ็ดหมู่บ้านบ่
แม่น
อันนี้เฮาเป็นหมู่บ้านที่สองกันบ่
อืม
หลังจากที่เฮามาจากปากซันเนาะ
แม่น
ใส่เข้าใส่โรงเรียนบัดนี้ยามเข้า
ปีนเอา
บ่เนี้ยเป็น
เด้ๆๆทางเข้า ปกติแล้วเขาสิให้เข้าทางพุ่นเนาะ
เออเออ
อันนี้เขาก็หากะอันนั้นดอก แต่ว่านักเรียนเขาขี้ดื้อเด้นี่
ตีหน้าน่ะอันหัวหน้าแก๊งอะ
คือคือตีน่านะขี้ดื้อเนาะ นี่
พากันอยู่หลังโรงเรียนอยู่อาคารไหน
อยู่นี่ ตึกนี้เลย
โอ้ถึก
ตั้งแต่เริ่มรู้จักเจ้ากันนี่แหละแม่นบ่อยู่ตึกนี้แม่นบ่
แม่นแม่น
ที่ถ่ายให้เบิ่ง
เข้าไปได้บ่นี่
เข้าไปได้ อันนี้โรงเรียน อันนี้หอพัก อันนั้นก็เป็นร้านขายเครื่อง
หอหอพักผู้ใด
หอพัก
นักเรียนทางอื่นมาเรียนน่ะ
นักเรียนอาจารย์
เอ้า
แม่นนักเรียนแบบแถวบ้านที่เขาไกลมาหั้นน่ะเขามาเรียนนี่หั้นน่ะมันไกลเด้เขาก็เลยมานอน
เออเออเออโอ้ยบ่ได้ถือเงินกีบมาเนาะมีบ่วะ
แต่ละเรียน ไป
บ่ได้ถือเงินมาซื้อขนมเนาะแจกเด็กน้อย
เออเราก็บ่ได้
บ่ได้ถือมาเลย
บ่มีบ่ซื้อก็ได้
อยู่เรือนพุ่น ไปเฮา
ยังมีหลายมื้ออยู่ เออคันไปลิ้นหน้าเขื่อนก็งามได้คันผู้นั้นพาไปหั้นน่ะ
อือๆๆ โอ๊ย
อืม
หอมจังเลย <laughs>
บ่เคยเข้าจักเทื่อ
นี่บ่ตีตีหน้าอั่นเวลาอั่นซื้อของกินตอนเรียนหนังสือนี่บ่
อืม
โอ้
ร้านเทิงพู้นมักซื้อ เพดานลุโรงเรียน
คักแท้
อันนี้สิเป็นพวกอัน ม.ปลาย
ย่างท่าแหน่ซั้นดอกไปไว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 
เออ ค่อยๆย่างเนาะให้คลิปมันยาวๆเนาะ
อันอันนี้อันนี้เป็นหยังนี่ อันนี้อันนี้เป็นม.ปลายแม่นบ่
แม่น อันนี้เป็นพวกม สี่ ม ห้า ม หก ม เจ็ด
ฮอดฮอดม.
อันนี้แหละมัน
เจ็ดนักเรียนหลายบ่
หลาย
คือผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วก็พักนี่คนบ้านใกล้น่ะ
อืม อันนี้โรงเรียนเก่า อันนี้แหละโรงเรียนที่น่าเรียนมาเรียนทำอิฐ
อาๆอยู่นี่เนาะ
เรียนนั่นมันมี ปหนึ่งฮอดปห้าเรียนนี่
โซนโซนทางนั้นเป็นห้องห้องเรียนหรือว่าห้องบ้านพัก
ห้องพัก
หอพักคือกัน
หอพัก หอพักนักเรียน
คือตอนนี้โรงเรียนเราเปิดบ่ตอนนี้
ตอนนี้เดือนเดือนเดี๋ยวก่อนเดือน
อันนี้เดือน
เปิด
เปิดอยู่แม่นบ่
เออ
อืม
ช่วงเสังแล้วแล้วเขาก็พักเรียนนี่แหละ
อันนี้คือพักบ่นี่
อืม อันนี้คือเดินเดินเรียน เดินที่ตีนามักมาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายเห็นอันเนี้ยนะ
อืมๆๆเออถ่ายให้อ้ายนำอยู่อ่ะถือว่าเป็นโอกาสดีได้มาพี่น้องครับภูนี่คือไฮไลต์ของบ้านผักเบือกเลย
แม่น
คันมานี่ต้องได้เช็กอินกับภูหน่วยนี่ล่ะแม่นบ่
ปูตะละบัด
ต้องได้ถ่ายรูปอะถ่ายรูปดิ
ปูตะละบัด
สามสองหนึ่ง action <laughs> ถือว่ามาย้อนรอยครับ พี่น้องครับ ความสนุกมันบ่ได้จบลงบ่ได้สิ้นสุดเพียงแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นเพียงน้ำย่อยเพราะว่าผม
ติดตาม ติดตามตอนต่อไป
ผมผมได้มาฮอดเป็นมือแรกนะครับ ได้มาถึงเป็นมือแรก พี่น้องต้องหาติดตามตอนต่อไปครับว่าสิเป็นไปยังใดมายังใดที่น่าสิพาอ้ายไปใส่ในความรู้สึกเอาสิพาอ้ายไปเรียนรู้ตรงใดเนี่ย
สิพาไปบ่อนเลี้ยงควายก่อนบ่อนนายเอมักบอกว่าไปถ่ายคลิปให้แน่อยากให้เราฮู้มันเป็นจังใดหั้นนะ
<laughs>
<laughs> ไปเขาไปคนเดียวอีกได้อันนี้ไปยังว่ามีเราไปนำอันนี้
เออ อืมอืมอืมบัดนี้ย่างย่างจากบ้านเฮานี่ไปจากนาที
อืม ก็สามสิบนาที
สามสิบนาทีย่างเอาเนี่ย
อยู่เฮือนอยู่เฮือนไป
ป๊าดพี่น้อง
สามสิบนาที
ไอไอเอสิได้สัมผัสแล้วแต่ความลำบากของน้องตินาตอนส่งคลิปไปให้เอประมาณสามปีก่อนอ้ายก็ต้องขอบคุณน้องสาวหอม
อืม
ที่เห็นให้ทีมงานเติบโตได้ซุมื้อนี้ทีมงานบ้านนาเป็นที่รู้จักของผู้คนณปัจจุบันนี้ก็ตีน่าป๊อปปี้ถือว่าเป็นน้องสาวรุ่นแรกๆเลยที่ส่งคลิปไปให้อ้ายก็บ่ลืมอ้ายไปไสอ้ายบ่เคยลืม
โดย
เพียงแค่ว่าต่างคนมันต่างหน้าที่เนาะ
อืม
คือจังฮอดเวลาอ้ายก็ได้โง่มาเข้าใจอยู่บ่เข้าใจอยู่เนาะโอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามและก็ฮักแพงเป็นกำลังใจให้เบาเอพี่น้องว่าอย่าฟ้าวไปย่างกลับก่อนมาสั่นเพิ่นว่าไป
ก็เข้าใจ ไป
<laughs> เป็นหยังติ
เป็นหยัง
บ่เพิ่นบ่ให้ไปง่ายแล้วเพิ่นกำลังกันเบิ่งตีหน้าอยู่เด้
<laughs>
เห็นบ่
อืม
พี่น้องทางบ้านกำลังเบิ่งตีหน้าอยู่อันนี้เป็นห้องหยังครับ
ห้องเรียนคือกันเออเป็นเป็นห้องการอาจารย์แล้วเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นห้องการ
ปอใด อืมส่วนมากเราไปเรียนอาคารนั้นนำกันเบิดบ่
เอออยู่หันอยู่หันแล้วก็อยู่หัน
อาคารใหญ่ อันนี้บ่อันนี้
แม่น
ปอใดนี่
มันเป็นห้องมอเบิดบ่มีปอแล้วอืม
ห้องมอเบิดเอ้าบ่มีปอวะ
ปอแล้วไปเรียนอยู่เทิงพู้นอยู่อันปากเบือกพุ่นน่ะแถวตลาดพุ่นน่ะหลังอันห้อง้การอันนี้แหละแม่นตึกทำอิฐอันนี้ตึกที่สองที่เขาก่อสร้างมานะอันนั้นจะเป็นตึกที่สามที่เขาก่อ
โอ นี่
ที่สี่
อ่า
สองชั้นนั่นแหละเป็นที่ห้า
ล่าสุดเลย
เออตึกล่าสุด
ตีหน้ามักถ่ายรูปอยู่บันไดซุ้มมันนี่ตีนะคันใดนี่เนาะ
เออ อยู่คันใดเฮ้อเด้มีโรงเรียนสองชั้นอยู่บ้าน
เออ เออเออเออ
บ่เคยได้เรียนเด้พอดีก็เจ้าสร้างแล้วก็เฮ้อจื้อบ่กกไม้นี่มันกกไม้ตัวใด
จีบบ่วะ
อ่ารูปโปรไฟล์ติน่ามักใส่อันเด้เออ
จอดจอด บ่ใส่ที่นี่วะ
ถ่ายอยู่นี่แหละถ่ายอยู่นี่แล้วก็อยู่พู้นบนไทย
เอ้าบ่มีบ่ได้แยกหอหญิงหอชายบ่คือรวมเดียว
มีแต่อันนี้หอยิ่งพุ่นหอทรายพุ่น
โอ้
ลืมบอกเมื่อกี้นี่
ไปบ่เฮาย่างไปบ่
เออออกทางนี้ก็ได้ออก
เอาทางนี้ละ
เออ
ที่แรกผมว่าสิลาพี่น้องละย่านพี่น้องอัน อดคิดฮอดติน่าบ่ไหวเพราะว่าจังได๋ก็ได้มาแล้วหั้นนะก็เลยเอา
สวนมัน
มองได้มองจอดรถน่ะ
จอดรถจอดเด้อยู่แถวนี้เหรอบ่
เออเนาะ
จอดได้เบิด <laughs> สลายมีแต่นักเรียนอันนี้ดอก หอพัก
ออกมาแล้วทางไปวัดไปทางไหนตีน่าถ่ายคลิปไปวัดนะ
ทางนี้ ทางนี้
ไปดีเนาะ
อันนี้เขาหากระแปลงใหม่จื้อบ่บอนบอนมีขี้ตมอันนี้อันนี้เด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 ้ทางไปนั่นเด้เด้จื้อบ่มันยังมีน้อยเดียว
อันนี้ไปวัด แปล เออขีดตมในลายน่ะนี่ เออเออเออ นี่ตะกี้ตะกี้ทางเป็นสี่เลนป่ะ
เออมันเป็นแบบนี้เลย
โอ้ยเนาะ
อันนี้เขาแปลงใหม่แล้วเด้
เออ
เขาพัฒนาใหม่แล้ว <laughs> ใครได้หน่อยนึง
คักอยู่ถือว่า บ้านก็เจริญเฮือนซ่านบ้านช่องเพิ่นก็งามแล้ว
อืม
เปลี่ยนแปลงไปนี่คือดั้งเดิมตะกี้ตะกี้ชุมชนเฮาสิเป็นจั่งซี้แม่นบ่
อืม
อืมคักคักคัก ไป
ไป
ย่างกลับเฮือน เอ่อตอนนั้นมันจืดๆแหมตีน่าที่ตีน่ารัดมันสิมีต้นไม้อยู่ไส ตะกี้ช่วงหน้าฝนเนาะอยู่อยู่รอหั่นน่ะ
ต้นไม้
เป็นซุ้มหญ้ามันหญ้าเขียวๆเนาะตะกี้น่ะ อ้ายเห็นตีน่าย่างที่ตีน่าถ่ายคลิปมาลงหัวคันไดมา
เออ ก็แถวนี้เหรอบ่แถวนี้เหรอบ่เขียว
เออ มันเขียวเนาะอันนี้มัน
เออ
มันเปลี่ยนไป
แม่น
เอา ลาเถอะเฮามา
ลา
<laughs> ลาพี่น้องแล้วถือว่าได้มา ฮอดบ้านฮอดซองของน้องตีน่าอย่างเป็นทางการแล้วครับ ความสนุกความม่วนความ หลายๆอย่างยังบ่จบลงเพียงแค่นี้ ติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับมื้ออื่น
แม่น ถ้าเบิ่งคลิปต่อๆไป
ทุกทุก อืมสิพาไปตลาดเนาะคลิปต่อไปนะ
อืม
พาไปตลาดเนี่ย โอเคป่ะ
โอเค
พาพี่น้องไปเบิ่งตลาดอ้าวสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับสบายดี
โอเค